สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ ขับรถ มิตซูบิชิ Spacewagon นะครับ ปี สองพันห้า นะครับ รถลูกค้าสวยมากนะครับคันนี้เข้ามาติดตั้งนะครับ Smart Gauge โอ บี ดี ทู นะครับ กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ลูกค้าเลือกเป็นรุ่น ที เอส เก้า Navigator ตัวนี้นะครับ ก็เป็นปลั๊กเสียบที่ตรงรุ่นของรถนะครับ แค่นำปลั๊กนะครับของอุปกรณ์ไปเสียบเข้าที่พอร์ต โอ บี ดี ของรถนะครับ ก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพอร์ต โอ บี ดี ของเจ้า Mitsubishi Spacewagon สองพันห้า นะครับ คันนี้อยู่ตรงไหน ก็สังเกตเบรกนะครับ มองขึ้นมาก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับแค่เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ เข้าที่พอร์ต โอ บี ดี นะครับ แล้วเก็บสายนะครับ เก็บสายนะครับ ขึ้นมาด้านข้างนี้นะครับ ไปหาตัวเกจได้เลยนะครับ ด้านบนนู่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ไม่ต้องตัดต่อท่อน้ำใดทั้งสิ้นนะครับ ก็ดูค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ สามารถสแกนโค้ดลบโค้ดดูค่าต่างๆได้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ลูกค้าติดไว้นะครับ ประมาณตรงนี้ รถลูกค้า สองพันห้า ปี สองพันห้า นะครับ ใหม่มากนะครับ สวยมากเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ โอ บี ดี รุ่น ที เอส เก้า Navigator ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ได้หลายรูปแบบโดยการกดปุ่มด้านบนนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ นี่หน้าจอที่สองนะครับ หน้าจอที่สาม หน้าจอที่สี่นะครับ หน้าจอที่ห้านะครับ และหน้ารวมนะครับ หน้าจอที่หก ก็คือจะบอกค่ารวมให้เราครบๆเลยนะครับ สิบสอง ค่าในหน้าจอเดียวทำให้เราดูค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ เดินทางไปไหนก็สบายใจรู้ค่าความเร็ว วัดรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง แรงดันแบตเตอรี่นะครับ ระยะเวลาขับรถระยะทางเวลาก็มีให้นะครับ รวมถึงอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ระดับความสูงต่ำน้ำทะเลนะครับ แล้วก็ยังมี เค เอ็ม ทับ แอล นั่นคือบอกอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง แบบกิโลเมตรต่อลิตรให้เราทราบด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ โอ บี ดี รุ่น ที เอส เก้า นะครับ เมนูของเขานะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ ภาษาไทย สามารถใช้งานง่ายนะครับ เพียงแค่เรากดนะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าต่างๆได้ ด้วยปลายนิ้วของเราเองนะครับ ตั้งเตือนความเร็ว ตั้งเตือนวัดรอบเครื่องยนต์ ตั้งเตือนอุณหภูมิน้ำนะครับ ตั้งเตือนแรงดันแบตเตอรี่ อะไรทำนองนี้นะครับ นอกนั้นนะครับยังสามารถที่จะ สแกนโค้ดนะครับ และลบโค้ดได้ เลื่อนมาที่วินิจฉัย โอ บี ดี ตัวนี้นะครับ ก็สามารถสแกนโค้ดนะครับ ล้างค่า ก็คือการลบโค้ดแล้วก็ล้างค่าแบบ auto ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพียงเราเปิดตรงนี้ให้เป็น on นะครับ ก็จะลบแบบ auto ได้สำหรับ ที เอส เก้า นะครับ รายละเอียดก็ประมาณแค่นี้นะครับ หน้าจอคมชัดสวยงามนะครับ ติดตั้งในรถ Mitsubishi Spacewagon ปี สองพันห้า คันนี้นะครับ ต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้เกียรติและไว้วางใจนะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อติดตั้ง Smart Gauge นะครับ OBD รุ่น ที เอส เก้า ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ จะสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ จ่ายแค่ค่าสินค้าพอนะครับ สินค้าการติดตั้งเราดูแลให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งและติดตั้งที่หน้าร้านนะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น ที เอส เก้า Navigator ตัวนี้นะครับสำหรับรถ Mitsubishi Spacewagon ปี สองพันห้า คันนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ สวัสดีครับ